ทักทายทักทายสบายดียามแรงๆพี่น้อง มาพบมาเพาะกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา งามๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกันเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากมาต้อน คือเก่าคือเดิมตอนแรงๆลงมา ท้องไร่ท้องนาตอนเช้าแล้วก็มาพ้อกันตอนแรง หม่องเก่า ที่เดิมที่เคยเห็น จนคุ้นหูคุ้นตาไปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีแต่ อันเก่าอันเก่าเนาะมือใดกะมาลงแต่อันเก่า บรรยากาศกะเปลี่ยนแปลงแน่ แต่ว่า วิวนี่อันเก่า บรรยากาศมือ มืดมือแจ้งมือใสมืองามเนาะ มาพ้อกันอยู่ต้นอยู่ลี่พี่เด็กพี่น้องเอ้ยพี่มายามเบิ่ง แต่ละมือแต่ละมือก็ลงมาเช้าแรงตอนเช้าแล้วก็ตอนแรงตอนเช้าแล้วก็ตอนแรง มายามต้นยามลี่ จักได้บ่ได้ ทำได้ลงมาแล้วบ่ได้ หลายก็แม่นได้น้อย บ่ลงมามันก็ ขะนิ่งอยู่ ยามมันเน่าเนาะ คำถึกหน่อยก็ ยามมันเน่าใส่อัน แห้ง ต้องลงมายาม ตอนเช้าตอนแรง คือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะ มาเบิ่งตัวนี้แล้วก็ไปเบิ่งตัวนั้น นะ มายามจนกลัวน้ำสีเบิดสี ยาไหลอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนบางเทื่อมัน โชคดี มีปูมีปลาลง เนาะ บ่หน่อยก็ลายบ่ลายก็หน่อยแหละพี่น้องเอ้ย มาแต่ละมือกะ มือบ่ได้บ่ได้ คือว่าแหละการหาอยู่หากิน มันก็บ่ได้คู่คาบแหละเนาะ บ่ได้ปลาเขาก็ได้ปู ไปเบิ่ง ขออนุญาตใส่ ปรับก่อนลงไปเบิ่งบาดนี่ โอ้ย บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งแหละ บ่แม่นปลากระปูแหละ ทำได้ลงมาแหละ อันนี้เห็นนี่เด้ปูนี่ เห็นนะ ได้ปลาก็ได้ปู ของกินบ้านนอกเฮา ของแซ่บเต้น มีบ่มีบ่ เด้ปลา ปลาคอนี่ปลาคอตัวหนึงบ่ เอาเมื่อตื่มกันมื้อเช้านี่ก็ได้ มื้อเช้านี่ก็ได้อยู่ ปลากะ ผักขัวกับปูเมื่อแล้วกะ เด้เด้ ได้ปลาคอน้อยสองตัว กับกระปู กับหอย หอยช่วงนี้บ่ได้เอา จากมือก่อนพี่น้องเอ้ย สิพากันลงมาเก็บเอาหอยกับปลาใหญ่ หอยนี่ก็แซ่บอยู่ โดนๆกินเทื่อนึง โดนๆกินที่ ก็พอกิน แต่ตอนนี้ก็บ่พาเอา กระปูนี่เอา คูคาบลงมายามใดก็เอาเลยกระปู เพราะว่ามันเมื่อกะ ลูกสาวเพิ่นก็มักกิน หัวจ้ำออกมัน เอ้ย มายามตัวนี้ก่อนขึ้นไปเบิ่ง แยงลี่บาด ไปไปเบิ่งพุ่น น้ำนี่จักมาแต่ใส่พี่น้องเอ้ยไหลอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น บ่เคยบกจักเทื่อ ยังบ่บกอยู่นี่กะ ไหลอยู่จั่งซั้นแหละ จวดจวดอยู่ บรรยากาศยามแลงๆบัดนี้ลงมาตอน แลงตอนเช้าตอนแลง บัดนี้ก็มื้ออื่นเช้าพู้นแหละมายามอีกเทื่อหนึ่ง ข้าวก็กำลังกบ เป่งน้ำก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย เป่งน้ำออกเบิดมื้อเบิดเว็น เวลาเราเกี่ยวมันก็สิได้อัน บ่ลำบากแหน่ บัดเกี่ยวนี่ลำบากแท้ๆเดะนี่มีน้ำนี่ เวลาเราเกี่ยวบ่ปานใดดอกเวลาเราขนพู้นแหละ มันสิลำบากตอนขนพู้น มามาลุ้นเบิ่งตัวนี้บาดนี้ สิได้บ่ สิมีบ่สิถือบ่หากปลานี่มันมีอยู่แล้วเนาะปัญหาถ้าว่ามันสิได้บ่มันสิลงบ่นั่นแหละโอ้โหระวังปลายุบๆอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้จักปลาจักปูแหละเห็นมันนี่นะคือซีเมนต์ปลาใช่ปะนอกจากว่ามันสิลงโอ้น้ำขาดได้อันนี้บ่ได้เด้แนวนี้น้ำบ่ลงเลยน้ำบ่ลงแยงเลยน้ำบ่ลงแยงเนี่ยแต่ใบไม้ใบไม้ไม้ลัดหน้ามันไปแล้ว <coughs> โอ้ยหมดแล้วแบบนี้อืมมันยังลอยหลุดๆไปฮึฮึฮึปลายังนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปลาคอปลาคอปลาคอเห็นแล้วปลาคอปลาคอปลาคอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีรุ่นแล้วมีรุ่นมีรุ่นมารุ่นเออมีรุ่นแล้วก็นำเบิ่งพี่ก่อนแยงแยงใหญ่ตัวนี้นั่นเฮาดักทั้งปลาดักทั้งกบเด้พี่น้องเอ้ยคำแล้วก็ยังไงก็เอากระปูเอากระปูเน่าใส่ใส่ห่างกันแล้วก็กบกบเข้าบาดกลางคืนเลยบ่ได้กู้เลยเด้อเฮ้ยโทนปลาโอ้ไปไปอยู่ทางนั้นก่อนเออเห็นบ่เอาถังก่อนลงมาตอนเช้าก็ได้บ่หลายก็เพียงแต่ได้นะตื่มกันพอมาตอนแรกก็ได้อีกที่แน่ๆก็เห็นในเด้นี่มันก่อนเราก็สิดักอันกบนี่เลยเอากบมาเอากระปูมาใส่ข้างนี้กบเพิ่นก็กลางคืนปลาบ่เข้าก็กบเข้าได้ทั้งสองอย่างได้แนวหนึ่งกับแนวหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้ก็เอาปลาก่อนโอ้โหเฮ้ยทำยากแท้ เอ้ย ได้จักโต พอปนบ่ พอปนบ่ จึกเด้ โอ้ใหญ่เติบ เกือบซ้ำมันโตมือเช้านี้ ตัวมือเช้านี้เอาขึ้นไป กับพอดีปน ยังแต่โตก่อนหันเอาไว้เนาะยังมีพอกินอยู่น้องยังบ่ได้ขาดแรงขาดง่ายดอก ปูปลาก็ได้ ยังมียังขังเม่นอยู่ เอาหาทอดเมี่ยนตลอด เบิ่งก่อนไปได้จักโต โอ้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  จับยากแน่ดี ใหญ่เติบเลย อืม อืมได้สองตัวตัวนี้ตัวน้อย เดี๋ยวได้สามตัวเนาะ อีกตัวนี้ เต้นไปเลย ได้สามตัวน้อย ตัวนึงใหญ่อยู่ สองตัวนี้น้อย เป็นการ ก็บ่ขาดแรงขาดง่าย ได้ใครกลัวบ่ได้เด้ ได้หน่อยใครกลัวบ่ได้ หาใครกลัวบ่หา มาบาด กระปูบาดกระปูใส่ แบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย กระปูไงกระเตียมเมี่ยนเนี่ย กระปูเน่า โอ้ มื้อเช้าก็ปลาบ่น้ำบกเลย น้ำบ่เข้าเฮาก็มา ยามเบิ่งกบ มีรุ่นคือกันได้กบกะ ได้เลยน้ำนี่นะ มันเข้าไปกินกับปูเน่า ตอนแรกลุงใหญ่ก็บ่ฮู้ ว่ามันมักกับปูเน่าเนาะ แต่มาเห็นสองเทื่อนะ สังเกตเบิ่งเออมันเข้าไปกินยังว่าซั่น พอดีว่าเห็นกับปูตัวหนึ่งเนาะมันตายอยู่น้ำนั่นฮะ ตอนตอนแรกๆลุงใหญ่ก็ เอาแต่กบบ่ได้เอาออกกับปูเน่านะ แต่ว่าบ่อยากบายนะมันเหม็นเน่า เลยบ่ได้เอาออก มื้อที่สองมายัง ยังกินยังเข้าคือเก่าอยู่อ่าแสดงว่ามัน เป็นย้อนกับปูตัวนี้ใช่ เลยคิดว่าโอ้ มันมักมันมักกับปูเน่า เลยเอากระปูเน่ามาล่อมันมือใหม่มากก็ยังได้อีกอยู่นะ เลยคือว่าแน่นอนต้องแม่น เลย เอากระปูเน่ามาล่ออีก ขอดเมียนสิแหละ นึกว่าบัดเฮาตั้งใจแล้วบ่เข้าบ่ก็บ่ฮู้กัน <laughs> ย้อนๆอยู่นี่ แล้วมันหมุนมันหมุนได้จังใดก็บ่ฮู้กันเนาะ เป็นสัญญาณไว้ครับ ตอนนั้นลุงใหญ่ก็ขอดแบบนี้แหละ ขอดสองขอด ขอดสัญญาณไว้ นี่ ประมาณนี้แหละ แล้วเพิ่นก็สิเข้าทางปากพี่แหละ เข้าแล้วเพิ่นก็สิไต่มาไต่มาบัดนี้ รุ่นเบิ่งตัวน้อยนี่อีกก่อน อันตัวนี้ก็ยามยากยากตัวนี้ ถ้ามีปลากะ เล่นกลับคืนเบิด อยู่ดุ่มอยู่ หมุนเอาเลย โอ้ อันเด อันเดมีอยู่ตัวนี้ก็ได้ โอ้ มีอยู่มีอยู่ สมกับยามยากอยู่เนาะตัวนี้ ตัวนี้น้อย ไปจากตัววะเบิ่งก่อน เฮ้ยคอ กระปู ใช่ เออเห็นดี ยามนี่ยามมันลงแบบนี้เนี่ยใส่เอาแยงใส่ หูน้ำหัวหมองใดหมองหนึ่งมันก็เข้าเบิดได้ปลาละ ยามนี่นะ ยามมันลงนะ อ่ากระปูก็ โอ้มีแต่กล้ามใหญ่พี่น้องเอ้ย รถโอ้ยตกช้ำแน่ บ่ได้จ้อย ปลารถ มันมื่นก็ได้เฮ้ย โมเมนต์ของเฮา โมเมนต์ของเฮากับโมเมนต์ของเฮาอยู่วันยังค่ำ เออสิเฮ็ดจั่งใดกับบ่แม่นของเฮา ถ้ามันสิบ่แม่นของเฮาเลย โอ้ย รถเร็ว อื้อ อืม นี่ โอ้ อืม โอ้โอ้โอ้ยังเห็นเต้นอยู่พุ่นนะปลากะ เอาบ่เบิดเอาบ่เบิด เอาบ่เบิด พี่ เออเอาลงมาพี่ ข้านไถเลย เออลงมาอยู่น้ำพี่ นะ เอออยู่นี่ อื่นจะลงมาเอา ไปพอมานี่พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินเลย โอ้ บรรยากาศค่ำพอดีมาเนี่ย ลงมาตอนแรง มาเจาะตอนแรง <laughs> ยามก็เป็นสิง่ายไปได้ลำบากเลย เฮ็ดลำบากให้เจ้าของ นี่ นี่ ได้ข้อกินแต่ละคาบแต่ละคาบ พอ ง่ายเถอะ นี่ ประมาณนี้แล้ว ลงมาแต่ละเทื่อกันแล้วเทื่อละคาบ ไปบาทนี่ มานำกันเมื่อนำกันขับนำกันพี่น้องเอ้ย แต่ละมือแต่ละมือพาเลาะทง ทงให้ทงหน้า เอาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า แล้วก็ตอนแลง กลับบ้านกลับซ่องกันพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นจังว่ากันใหม่เนาะ มื้ออื่นกับพ่อกันอยู่ทงให้ทงหน้าเลยพี่น้องคือเก่าคือเดิม สำหรับมื้อนี้ก็ ลาพี่ลาน้อง ขอให้อยู่มั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องลุงใหญ่เป็นกำลังแรงใจให้ลุงใหญ่มาโดยตลอดเนาะ ถึงแม้คลิปลุงใหญ่สิบ่มีประโยชน์ถึงสิบ่มีสาระ ก็มีคน เข้ามาเม้นเป็นกำลังใจให้ตลอดเนาะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณ อยู่ดีมีแฮงโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีสบายดี